มงกว่าๆเนาะค่ะ พามาส้มทงพี่น้องคะ เอาบรรยากาศกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาฝากตอน เอฟ ซี ค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องลมว่อยๆค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีน้อยลาวค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนหญิงเนาะค่ะ เมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของ ของเซียนหญิง เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวลงบ่เมื่อวานอ๋อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของเซียนหญิงหันเลขจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะแต่เลขวิ่งเลขรูดเข้าเนาะค่ะเจ็ดเข้าสี่ครั้งแล้วก็ห้าเข้าเทื่อหนึ่งน้อยหนึ่งเนาะค่ะพามาชมธงพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีสามท่านค่ะคนไถหน้าพี่น้องคุณเนาะคนไถหน้าไถหุ่นหน้าคนใส่ใส่รถอีแตกไถรถไถหน่อยเนาะค่ะ สวัสดีนะคะสิบเจ็ดท่านอยู่ดีไม่แห้งกันสุขุสุขคนบ่ค่ะพี่น้องค่ะค่ะแอดมินพามาส้มทงมือนี้เนาะค่ะมือนี้ก็มีน้อยมีเล่าวจังไร เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันไปก่อนพี่น้องค่ะ รอเวลาเนาะบ่ายสามโมงครึ่งท่านนี่ดอกท่านลงทุนนี่ดอกค่ะพี่น้องค่ะฝนตกมือแรกฝนอีกตกอีกบ่น้อพี่น้องเดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งทางนั้นฟ้าก็ส่งแหล่ๆอยู่เด้พี่น้องทางนั้นนะคะฟ้าก็ส่งแหล่ๆมืดๆอยู่มื้อแลงก็สิบ่ตกอีกอยู่บ่พี่น้องค่ะฝนตกแล้วอากาศดีพี่น้องค่ะบรรยากาศแบบบ้านนอกเฮาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเขาเจ้าตกกากำลังเขียวกาก็ได้พี่น้องค่ะค่ะพี่น้องสวัสดียี่สิบเก้าท่านนะคะท่านไหนเข้ามาแล้วอดใจรอเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งคนไถหน้าไปสักก่อนพี่น้องเอาบรรยากาศแบบลูกทุ่งบ้านเฮาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนหญิงมื้อนี้ก็น้อยลาวล่ะค่ะเนาะโอ้ลมแห้งพี่น้องลมแห้งๆพุ่นน่ะบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาส้มทงทางนั้นพี่น้องพาส้มทงทางนั้นพระเจ้าไถหุดแล้วแหละ แดดก็บ่ปานใดพี่น้องมื้อแลงย้านมีฝนอยู่ดอก พาพี่น้องส้มทงก่อน หาเขาห่มก่อนพี่น้อง ค่ะ โอ้ทางบ้านแอดมินพี่น้องเอ้ยสองสามมื้อวันนี้ กินเห็ดบ่หวาดบ่ไหวละเห็ดออกคักพี่น้องเอ้ย ฝ่าไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะคุณเอ็มออนคุณเอ็มออนเข้ามาท่านแรกเลย แอดย่างเขาห่มก่อน เขาห่มแล้วพี่น้องบัด คุณเอ็มออนสบายดีไหมคะคุณเอ็มออน บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องท้องไร่ท้องนาลมว่อยๆ กาฝนตก กำลังใหญ่ สวัสดีนะคะ คุณเข็มพรคุณเอ็มออน นะคนไทยหน้าพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศแบบ อีสานบ้านเฮาฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนี่ก็ ซุมื้อนี้หาเบิ่งแทบสิบ่มีแล้วเด้พี่น้องรถไถน้อยส่วนมากเขาเจ้าก็ใช้รถไถใหญ่กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สบายดีค่ะคุณเอ็มออน จังใดก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามามื้อนี้ก็ ลงทุนน้อยเล่าก็ให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ แผ่นกล่องให้เบิ่งทางนั้นอีกก่อน ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตะกร้าคือกันพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันสิแล้งว่าซั่นแต่ว่าฝนก็ครึ้มมาอยู่พี่น้อง ค่ะ เอาท่านใดเข้ามาแล้วกา เตรียมแคปเตรียมจดนะคะสำหรับของเซียนหญิงค่ะ เซียนหญิงวันที่สิบสี่ สวัสดีห้าสิบเอ็ดท่านนะคะ อย่าฝ่าวนี้จากกันเด้อพี่น้องเด้อได้ตัวเลขก่อนค่อยไป อดใจรอแอดมินกา ค่ะเวลาพี่น้องคุยถ่าค่ะเวลาเนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆพี่น้องคะจังใดก็ได้ดอก ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ค่ะ ดีมีแห้งกันสู่ผู้สู่คนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะอะ เตรียมแคบค่ะ มันแดดบ่พี่น้อง อ่ะ เซียนหญิงฮานอยบวกลาวสิบสี่มิถุนายนหกหกเนาะค่ะ สองเก้าสองหกหนึ่งห้าค่ะชุดเน้นเนาะ เป็นตัวร่องกับหกสี่แปดสี่เจ็ดศูนย์ค่ะวิ่งรูดไปที่หกกับสองเนาะค่ะเน้นไปที่หกรองสองค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเข้ามาแล้วก็ แคปบ่ได้กระจดค่ะ สำหรับของเซียนหญิงนอยลาวเนาะ ค่ะ อากาศเย็นสบายเลยพี่น้องลมพัดว่อยๆ เอาจังใดก็ขอให้โชคดีให้เฮงให้ปังค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแนวทางค่ะคุณเอ็มออนค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณเอ็มออนวันนี้ขอให้โชคให้มาเด้อคุณเอ็มออนค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเขามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคให้มาให้เฮงให้ปังซื้อน้อยซื้อลาวก็ให้แตกโป่งปังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังใดแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้พี่น้องเด้อขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะพี่น้องค่ะแชร์ออกไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะแอดมินจะ ได้มีกำลังใจตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้แอดมินบ่ใครได้ลงคลิปดนๆแอดจะได้ลงคลิปมือละคลิปสองคลิปเนาะค่ะบ่ใครได้เดินสายทำคลิปคือแต่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องสู้สู้น้ำมันบ่ไหวพี่น้องน้ำมันแพงค่ะแอดมินก็เลยบ่อยากเดิน สายค่ะ จังหวยรัฐบาลไทยคือเมื่อวานนี้แอดมินก็ใกล้ๆหวยออกแอดมินก็ ค่อยสิทยอยลงเนาะค่ะแอดมินก็สิบ่ได้ลงทีคือแต่ก่อนเนาะ แล่นหลายสู่น้ำมันบ่ไหวรายได้บ่เกิดกับ แอดมินก็เลยบ่แล่นคือแต่ก่อนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับหวยรัฐบาลไทยแอดมินก็ลงให้แล้วค่ะสำหรับของโค้งสุดท้ายของปู่ พระอาจารย์วัดป่าช้าเนาะค่ะแล้วก็ปู่ฤาษีพันล้านแล้วก็พ่อเซียนกลางดงเนาะค่ะ กับยายชีเนาะส่วนที่เหลือจะเป็นของเซียนหญิง พ่อเซียนนอนนาเดี๋ยวแอดมินจะลงให้บ่เกินมื้ออื่นเนาะสำหรับหวยรัฐบาลไทยค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยเนาะค่ะเอาจังใดก็ขอให้โชคให้มานอีกเทื่อหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนแชร์ให้แล้วค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยค่ะคุณเอ็มออน ขอบคุณมากๆค่ะ คุณเอ็มออยน่ารักมากเลยเขามาทักทายทุกมือเลยคุณเอ็มออนค่ะ เอา จังใดก็ขอให้โชคให้มาน ซื้อน้อยใดก็ให้แตกน้อยนั่นเด้อคุณเอ็มออนแชร์หนึ่งแชร์แล้วค่ะ น่ารักมากเลย จังใดก็ขอให้โชคดีให้เฮงให้ปังกันสุขูสุคนสำหรับห้าน้อยเล่าเนาะค่ะ คลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ